ฮะสี่จุดสอง
อันนี้คือต่ำสุด
ต่ำสุดเหรออ๋อ
ต่ำสุด
อืมเมื่อกี้โทษทีระดับพอกุ้งใหญ่เนี่ยน้ำระดับน้ำนี่จะสูงประมาณเท่าไหร่นะ
เอ่อช่วงเจ็ดแปดสิบวันในน้ำขึ้นไปเมตรแปดเมตรเก้าแล้วครับ
เมตรแปดเมตรเก้าอ๋อ
ขึ้นตามจำนวนตันของกุ้งการกินอาหาร
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ เมตรแปดเมตรเก้าก็คือเจ็ดสิบวันใช่ไหมคะเป้าหมายเราดูที่ขนาดว่ากุ้งขนาดเท่าไหร่เราถึงจะจับหรือว่าดูที่
ดูการ ดูการกินอาหารไม่
วัน
คือดูการกินอาหารแล้วก็ดูไอ้นี่เนี่ยไบโอแมส
อืม
ความหนาแน่น
อ่าฮะถ้าสมมุตินะเราก็อาจจะพาเชียนออกบ้าง
ใช่พาเชียน
อ่ารอบที่แล้วพาเชียนไป
บ่อนี้นะบ่อ บ่อนี้อ่าศักยภาพรับได้ไม่เกิน ไม่เกินสามสิบห้าตัน
สามสิบห้าตัน
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปชนสามสิบห้าตันตูมพาเชียน
อ๋อค่ะก็คือพอดูกุ้งความหนาแน่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าดูได้สามห้าปุ๊บเนี่ยเราก็พาเชียนออกบางส่วนอ่าฮะรอบที่แล้วพาเชียนไปสองที
พาเชียนสองครั้ง
อ่าพาเชียนสองครั้งครั้งหนึ่งเอาออกทีเท่าไหร่อ่ะ
ครั้งแรกผมเอาออกสิบสามตันสี่
อ่าฮะ
ที่สามสิบหกตัว
เอออืมสามหกตัวคนอื่นยังเลี้ยงไม่ถึงเลย
แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อ่า พาเชียนที่ ยี่สิบหกตัวไปหกตันห้าแล้วก็ไปปิดบ่อที่ ยี่สิบสองตัว
<laughs> อืมอืม
ยี่ห้าตันเจ็ดตันแปด
เลี้ยงยังไงเนี่ยได้ยี่สิบสองตัวไหนบอกเทคนิคให้ฟังดิ
ไม่มีอะไรครับ ใบพัด ถูกเนี่ยใบพัดเนี่ยถูกต้องแล้วก็น้ำ น้ำสะอาดพื้นสะอาดแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับผม
อ่า
จะบอกว่าทั้งฟาร์มเนี่ย ปิดบ่อไปขอบที่แล้วปิดบ่อไปเลยนะบ่อขอบที่แล้วเนี่ย ปิดไปอ่ายี่สิบแปดไร่ห้าบ่อยี่สิบแปดไร่ปิดไปร้อยร้อยสิบสองตัน
ร้อยสิบสองตัน
ครับแล้วก็พาเชียนไซส์เล็กสุดสี่ห้าตัวแปดตัน
อ๋อ
นี่คือไซส์เล็กสุด
เออ
แล้วก็ไปพาเชียนที่หน้าสามเนี่ย ไปสามสิบเจ็ดตันที่เหลือไปหน้าสองหมดเลย
อ๋อเนี่ยบางคนถามนะคะว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงกันหน้าสองนี่ทำยังไงหน้ายี่สิบสองตัวอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ในหลักคุณต้องไม่มีเลนในบ่ออ่ะ
อืม
ไม่มีสารอินทรีย์ในบ่อต้องเกลี้ยงถ้าไม่เกลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไปยี่สิบสองตัวเลี้ยงยากเลี้ยงไม่ได้
ยิ่งไม่มีสารอินทรีย์ในบ่อเนี่ยมันจะทำให้กุ้งโตไวมากใช่ไหมหรือว่าเป็นที่สายพันธุ์ด้วย
อ่าไอไอเรื่องโตเนี่ยมันเกี่ยวกับสายพันธุ์อยู่แล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ถ้าเรามีตะกอนหรือมีเลนอยู่ที่แนวปีก
มันไปต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
อืมอืม
มีเลนอยู่ในบ่อไปต่อไม่ได้
อืมค่ะก่อนหน้านี้
คือผมผมเนี่ยจะไม่ให้เป็นเลนผมจะเอาดูดระหว่างให้เป็นตะกอนเป็นขี้กุ้งไม่ทันไม่ทันเป็นเลนอ่ะเป็นตะกอนแล้วดูดออกอย่าอย่าให้อย่าให้ทันมันเป็นถ้าถ้าน้ำที่ดูดออกมาดำแสดงว่ามันเป็นเลนแล้ว
อืม อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะคือสังเกตน้ำที่ดูดออกมาจากกลางบ่ออ่าฮะแต่ยังเป็นใสๆอยู่ก็โอเค
มีปัญหาแล้ว คือส่วนใหญ่มันจะขุ่นตะกอนจะขุ่นเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตะกอนจะขุ่นน้ำที่ออกมาจะขุ่นบางๆ
อ่าฮะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ดำแสดงว่าพื้นเรามีปัญหาแล้ว
อืมอืมอืม
ไอ้มันไปตั้งอยู่ตรงไหนสักมุมนึงแล้วกุ้งกุ้งคุยหรือกุ้งเขี่ย
ถ้าเกิดกรณีแบบนั้นแล้วเราจะจัดการยังไง
อ่าลงคือพอเจอแบบนี้ลงสำรวจเลยว่ามีตรงไหน
อืม
ถ้าเกิดมันอยู่วงในเนี่ยก็อาจจะปรับ ประเด็นหลักคือปรับใบพัดปรับใบพัดหรือว่าลูกน้องลากโซ่เข้าไป
อืม อืมอืม
ประเด็นหลักคือต้องปรับใบพัดให้ได้สัดส่วนอะตั้งแต่แรก
เออ อะฮะ ๆ ก็คือต้องมองตั้งแต่ทีแรก แล้วถ้าสมมุติว่า คือก่อนลงกุ้งเราต้องมาสำรวจดูก่อน วางใบพัดดูตำแหน่งอะไรให้เรียบร้อยก่อนเลย อย่างงั้นใช่ไหม?
ใช่ใช่
อืม เจ๋งอะ แล้วทั้งบ่อก็คือใช้ใบพัดอย่างงี้หมดเลยใช่ไหม?
ลูกผมเป็นอย่างนี้มันแพทเทิร์นเป็นอย่างนี้หมด
เมื่อก่อนก็เปลี่ยนเป็นใบพัดแบบกวักไหม แล้วก็หันมาใช้ทางนี้แทน
ไม่นี่ไอ้ที่นี่เขาใช้ใบพัดใบใหญ่มาตั้งแต่แรกเริ่มแรกเลี้ยง
อ๋อ อะฮะ อันนี้เป็นบ่อเก็บน้ำใช่ไหมคะเนี่ย?
นี่บอกพักน้ำ
บ่อพักน้ำ น้ำต้องใช้เยอะมากนะคะ น้องคะ พี่ น้องดอน พี่ทราบข่าวมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เอ่อ ใน ห้า บ่อเนี้ย มันจะมีบ่อที่มีเกิด เอ่อ กุ้งเป็น อี เอ็ม เอส เนี่ยมีใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงผ่านได้อย่างงั้นน่ะ
คือห้าบ่อห้าบ่อเนี่ยปล่อยตรงสองบ่อ
ค่ะ
แล้วก็เนื้อสองเนื้อสามบ่อ
ค่ะ
ที่ไม่เจอ อี เอ็ม เอส เลยรอบที่แล้วเนี่ยแค่บ่อเดียวบ่อเนี้ย บ่อที่จับเนี่ยไม่เจอ
อ๋อค่ะ
อี เอ็ม เอส ไอ้บ่อบ่อสามเจอ อี เอ็ม เอส ตอนสามสองวันเพราะว่า คือมันเป็นช่วงของการปรับใบพัดรอบแรกแล้ว คือผมก็พยายามเดินหาแล้วมันไปเจออยู่มุมหนึ่ง
อุ๊ย หน้าคุณสว่างมากเลย เราน่าจะมาคุยตรงนี้ตั้งแต่ทีแรกนะ <laughs> อืม
ไปเจอไปเจอตรงนู้นอยู่ไปเจอตรงนู้นอยู่มุมหนึ่งเจอเจอเลนอยู่มุมเดียว
ค่ะ อะฮะ
ก็ สามสองวันร่วงเลยจากกุ้งล้านสี่ก็เหลือแปดแสน
เออ
แปดแสนแล้วก็แปดแสนแล้วก็ลากเออแล้วก็ลากมาลากมาจับที่สามสิบห้าตัวไปยี่สิบสามตันสี่
อืม
ประเด็นหลักคือบอกว่าถ้าเจอ อี เอ็ม เอส เนี่ยประเด็นหลักก็คือว่าเราต้องไปดูว่าพื้นเรามีปัญหาตรงไหน
อะฮะ
เราต้องเคลียร์ออกคือผมไปเจอปุ๊บผมตั้งใบพัดตัดเลยตัดแล้วในภายในสามสี่วันผมถ่ายน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือต้องลงพื้นดูเลยใช่ไหมว่า มีปัญหา มีเลนอยู่ตรงไหน?
คือถ้าถ้าเจอ อี เอ็ม เอส เนี่ยมีมีมีเลนอยู่ทุกบ่อผมมั่นใจว่ามีมีมีของเสียมีขี้กุ้งอยู่ตรงไหนสักมุมเนี่ย
เออถ้าเราหาเจอแล้วตั้งใบพัดตัดเหรอ?
โดยเฉพาะ ผมคือผมอะ
แค่เนี้ยเหรอวิธีการ
คือ คือคือวิธีไอหลักการอะทำไอหลักหลักการอะคือเอาเอาเอาออกแต่วิธีการอะต่างกันได้
อะฮะ อะฮะ
คือเหมือนว่าไม่เลนเอาคุณจะคุณจะใช้เครื่องดูดไปเดินไปเดินดูดก็ได้แต่ผมอะผมปรับใบพัด
วิธีการยังไง?
ผมใบพัดยัดแล้วผมถ่ายน้ำคือมันต้องเอาออกให้ได้แล้วแต่วิธีการจะทำไงก็ได้หลักการคือเอาออก
อืม
เอาสารอินทรีย์ออกแต่ว่าวิธีการอะต่างกันได้ทำไงก็ได้
อืม อื ม ๆ ๆ ขนาดกุ้งที่เป็น อี เอ็ม เอส แล้วยังสามารถ พอใช้วิธีการ หลักการตามพวกเนี้ย
ส่วน ครับที่มันผ่านได้ส่วนหนึ่งเป็นเพราะ ใบพัด
อะฮะ
ทำไมเป็นเพราะใบพัดว่ากุ้ง กุ้งที่พอตายปุ๊บเนี่ย ไม่มีรอยข้างบ่อเลยทำไมถึงไม่รอยข้างบ่อเพราะว่าน้ำวงนอกผมเชี่ยวมันลงตะกอนลงหลุมหมดทีนี้กุ้งที่ตายปุ๊บมันก็ลงหลุมผมก็ดูดออกหมดไม่มีรอยข้างบ่อทีนี้กุ้งตัวดีๆก็ไม่สามารถที่จะไปกินกุ้งตัวตายได้เพราะว่าดูดออกหมด
อืม อืม อ๋อ
ถึงเลี้ยงผ่านแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใบพัดเราไม่พอพอรอยข้างบ่อเต็มเต็มเต็มหมดเนี่ยไอตัวดีตัวดีมันก็ไปกินตัวตายอะไรเงี้ยมันก็นั่นคือปัญหา
อะฮะ มันก็มากิน อะฮะ เออ มันก็จะลาม
ใช่
อะฮะ
นั่นแหละนี่คือข้อดีของใบพัดผม
เออ
ผมเลยต้องเน้นเรื่องใบพัดเป็นเป็นเป็นหลักของผมว่าใบพัด
อะ ฮะ ๆ แล้วหลักการไอ้ที่ว่า ถ้าเกิดว่ากรณีที่ เอ่ กุ้งเป็น อี เอ็ม เอส เนี่ย เราต้องอย่าหยุดให้อาหาร เพราะถ้าหยุดมันก็จะไปกินอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยง
ผมไม่เคยหยุดผมไม่หยุด ผมไม่เคยหยุดครับผมก็ให้ให้แต่ว่าผมไม่ให้เหลือในยอแค่นั้นเอง
อืม
ผมไม่ไม่ไม่หยุดไม่หยุด
อา
คือไอ้ที่หยุดเพราะว่าบางทีใบพัดไม่สามารถเคลียร์ได้ทีนี้กุ้งมันก็ไปกินอาหารมันก็ไม่กินแล้วมันไปกินตัวตายดีกว่าไง
อืม เออๆเข้าใจแล้ว
ใช่แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราเราไม่ยังเรายังไม่ไปเคลียร์ เคลียร์ตรงไหนว่าไอ้เลนมันอยู่ตรงไหนถ้ายังไม่เคลียร์มันก็มันก็ตายหมดบ่อ
อืมอือฮึ
แต่นี้ผมก็พอเจอปุ๊บผมพยายามเคลียร์ปรับใบพัด
ๆ
ผมปรับใบพัดถ่ายน้ำให้ได้สัดส่วนแล้วก็ ดูดออก
อืม ๆ ๆ ก็คือพูดง่าย ๆ ว่า อ ใน สี่ บ่อที่ ที่เลี้ยงมามีทั้งหมด ห้า บ่อ
ครับ
บ่อหนึ่งก็คือปรับใบพัดอย่างดีเต็มระบบแล้ว อีก สี่ บ่อก็คือเกิดภาวะที่เป็น อี เอ็ม เอส
อ่า
แต่ว่าสามารถผ่านมาได้หมด
ครับ ครับและบ่อเนื้อสามบ่อสามบ่อหลังเนี่ย มันเป็นเรื่องของเมื่อก่อนก็ก็คือคือยังไม่เข้าใจไอ้เรื่องใบพัดเท่าไหร่นะก็คือเอาใบพัดไปจ่อปากหลุม
อะฮะ อะฮะ
ซึ่งหลุมผมหลุมผมประมาณอ่ารัศมีประมาณสิบเมตรหลุมเล็กนะรอบนี้ผมขุดหลุมใหญ่ไปเลยยี่สิบเมตรประมาณสิบเมตรเนี่ยพอผมเอาใบพัดไปจ่อปากหลุมปุ๊บ
อะฮะ
ไอ้ใบพัดผมเนี่ยมันยิงน้ำยี่สิบเมตรมันมันยิงเลยหลุม
เออ
ก็คือตะกอนมันก็ไปตกเลยหลุมไปเข้าแนวฟีดมันก็มีปัญหามันก็ตายหมด
อะฮะอะฮะ
เวลาผมแก้ผมก็ดึงใบพัดออกดึงใบพัดออกแล้วก็ลูกน้องลากโซ่ยัดแล้วก็ถ่ายน้ำ ผ่านหมด
อ๋อ
ก็คือพอพื้นสะอาดน้ำสะอาดมันก็รอดหมดอะ แต่ประเด็นหลักก็ต้องมาจากใบพัดเลย
อืม เออ โอ้ ตายพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย <chuckles> โก๊ะมากเลย เออ อันนี้นะคะ เดี๋ยวกำลังย้ายกุ้งใช่ไหมคะ ย้ายกุ้งมาแล้วเห็นท่อ ๆ อย่างงี้ ก็คือกุ้งที่เอามาปล่อยลง อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อะฮะ ก็เอามาปล่อยลง ปล่อย สาม ล้านเลย เกือบ ๆ อ่อนไป
อ่าไม่รู้ไม่รู้คือเราไม่รู้ว่าอัตรารอดเท่าไหร่ไงนี่ ท้ายเราต้องเราต้องมาประเมินอัตรารอดในบ่อจริง
อืม อืม ค่ะ ๆ อันนี้ นี่ขนาดวันแรกเพิ่งปล่อยกุ้งนะ ยังเปิดใบพัดเยอะขนาดนี้ เปิดปูเลยจริง ๆ นะคะเพื่อ
เพราะ เพราะวันนี้เราไม่ได้อ่านเราให้อ่านพรุ่งนี้เราค่อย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 ปิดบางส่วนพรุ่งนี้เช้า
อา อะฮะ เนี่ยกุ้งที่เอามา เอ่อ ที่ไหลมาปล่อยเนี่ย อ่า ชำตรงนู้นเนิร์สมากี่วัน
สิบห้าสิบห้าวัน
สิบห้า วันแล้วนะคะ ก็ถึงเอามาปล่อยตรงนี้ได้ อา โอเค
ผมก็คือที่ที่ที่ทำไมถึงแล้วสิบห้าวันเพราะว่าไอ้สิบห้าวันนี่มันคุยพื้นได้แล้ว
อะฮะ
พอลงก็มันคุยพื้นได้เลยมันเคลียร์มันเคลียร์พื้นได้
ๆ อะฮะ ๆ
พอมันคุยพื้นพอตะกอนตะกอนขึ้นก็ดีกว่าเท่ากลางดูดออก
อืม
นี่คือหลัก
ก็เลี้ยงต่อได้
คือถ้าแต่ถ้ากุ้งกุ้งที่เพิ่งเริ่มปล่อยวันแรกเนี่ยกุ้งตัวจิ๋วๆมันไม่คุยพื้นไม่รอดคุยพื้นไม่ไหว
อืมอืม
ก็เลยต้องเนิร์สมาสิบห้าวันลงมาแล้วคุยเลยผมไม่ต้องไปผมไม่ต้องไปปล้ำลากโซ่อะไรอยู่ในบ่อ
เออ อะฮะๆ
ก็ต้องเคลียร์สารจริงๆเพราะว่ามันมันย้ายมาถึงมันคุยได้เลย
อืม อย่างบ่อ อย่างกรณีเลี้ยงกุ้งเสร็จขอบนี้แล้วอะ ทำยังไงอะ ที่พื้นก้นบ่อนี่ปู พี อี ไหมหรือเป็นดิน?
เป็นดินนะสโลปพีพื้นดิน
อะฮะ
ครับพื้นดิน
แล้วเราต้องเคลียร์พื้นอะไรไหม?
ไม่ต้องเคลียร์เพราะว่ากุ้งดิ้นเลี้ยงแน่นขนาดเนี้ยมันสะอาดกว่าสะอาดกว่าเราฉีดเลนอีก
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ?
ไม่ก็คือมันพื้นมันสะอาดหมดเลยเพราะมันคือกุ้งกุ้งที่เราเลี้ยงแน่นเนี่ยเลี้ยงตันเยอะๆเนี่ย
อืม
ห้าหกตันต่อไร่เนี่ยไม่มีเลยเลนไม่มีเลยตะกอนไม่มีเลย
อืม
เกลี้ยงหมดไม่ต้องไปฉีดต้องทำอะไรแค่พักบ่อไปเดือนกว่าแล้วก็เตรียมน้ำลงใหม่เลย
อืม เฮ้ย น้องดอน ไปวางใบพัดให้บ้า ให้ฟาร์มเพื่อนพี่หน่อย ฮะ ฮะ
คือใบพัดเนี่ยมันมันไม่ใช่ว่า
นะ แต่ละบ่อมันก็ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอันนี้มันมันเป็น
เออเพราะว่าอัตราส่วนของบ่อมันก็ไม่เท่ากันน่ะ
คือ ใบพัดนี่เขาเรียกเทคนิคไม่ใช่หลักการเทคนิคการวางใบพัดของแต่ละบ่อไม่เหมือนกันบ่อสี่เหลี่ยมผืนผ้าจัตุรัสอันนี้อันนี้ไอ้บ่อห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเนี่ย อันนี้วางยากนะ
ก็นั่นน่ะสิ อันนี้บ่อบ่อไม่ใช่สี่เหลี่ยมด้วยนะเนี่ย
ใช่อันนี้มันมันห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอะ
อืม ตัดกันสามสี่ตลบเลยถ้าถ้าจะสังเกตดี
แล้ววันนี้ก็คือก็คือ ไม่มีใครคุยเรื่องใบพัด ส่วนใหญ่ไม่มีใครคุยไปไปงานสัมมนาไหนไม่มีใครคุยเรื่องของการเคลื่อนตัวของน้ำเรื่องใบพัดไม่มีใครคุยไปคุยเรื่องอื่น
ๆอืม
แต่ผมอะผมมาเน้นเรื่องนี้